สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอบรรยายธรรมะ ที่ไม่จำกัดหมวดนะครับโดยอาศัยหลักความรู้ในทางพระพุทธศาสนา ตลอดถึงการข้อวัดปฏิบัติแห่งตน นำมาพูดบรรยาย ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวก็แล้วกันนะครับในวันนี้ และ ผู้พูดก็พูดไปตามกำลังสติปัญญา ความรู้ความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอให้ท่านผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความรู้ เป็นหลักใหญ่ นะครับ เพราะว่าสิ่งทั้งปวงเนี่ย มันต่อไต่ยืดยาว สิ้นสุดไม่เป็นก็คือ จากความรู้ และสิ่งทั้งปวงจะสิ้นสุดก็เพราะความรู้นั่นเอง นะครับ มันจะ เป็นยังไงไปยังไงเดี๋ยว เราทางสำนักก็จะขออธิบาย ตามกำลังดังนี้นะครับ คือเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วนี้ใช่ไหมล่ะ มี นามและรูปมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย มีใจใช่ไหมล่ะครับนามและรูป คือมีวิญญาณครองนั่นเองไอ้ตัววิญญาณเนี่ยมันยังไม่ยอม หายไปไหน วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอยู่ตลอด ตอนมาเกิดก็วิญญาณนี่แหละเป็นตัวพากรรมมาเกิด ตั้งนามรูปขึ้นมาเยอะแล้วก็มีอายตนะมีตาหูจมูกลิ้น กายเป็นส่วนของมหาภูตรูป ส่วนใจก็คือวิญญาณนั่นแหละจิตวิญญาณนั้นมาประกอบกันสร้างระบบประสาทร่วมกันทำงาน สร้างอายตนะภายนอกขึ้น เพื่อจะเป็นแหล่ง รู้ดูเห็น สิ่งทั้งปวงเรียกว่ารู้ดูเห็นสิ่งทั้งปวงก็คือสสารและพลังงาน ที่เห็นทางตาอายตนะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางมโนนึกคือวิญญาณทางใจนั่นเอง ลำดับของความรู้มันจะเกิดอย่างไรนะครับ คือเมื่อตากระทบรูปนี้ ตากระทบรูปนี้วิญญาณเก่านั้นน่ะ ถ้ามันยังไม่หยั่งลง ก็จะตากระทบรูปก็เป็น แต่ว่า เป็นรูปเฉยๆใช่ไหมครับ แต่เมื่อวิญญาณหยั่งลงปุ๊บ ก็เรียกว่า จักษุวิญญาณก็เกิดขึ้นคือรู้ทางตา แต่วิญญาณยังไม่หยั่งลงก็คือยังไม่รู้ทางตาแต่ตาก็กระทบรูปแล้วนั่นเอง เรียกว่า รูป ใน เวทนารูปในนามและรูปนั่นเองนะครับเรียกว่ารูปทางตา แต่เมื่อวิญญาณหยั่งลงแล้วเนี่ย จักขุวิญญาณก็เกิดขึ้น ไอ้ตัววิญญาณนี้นะคือตัวสำคัญ คือเมื่อวิญญาณเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยรับอารมณ์ปุ๊บเนี่ยใช่ไหมล่ะในวิญญาณนั้นน่ะ ในวิญญาณนั้นมันจะมีสัญญาใช่ไหมล่ะความจำได้เกิดขึ้น ไอ้ตัวรู้ตัวเดียวเนี่ยตัววิญญาณเนี่ย ซ้อนอยู่ในนั้นก็คือมีสัญญาความจำได้ สังขารความปรุงแต่งแห่งจิตวิญญาณนั้นน่ะ มีซ้อนอยู่ในนั้นใช่ไหมล่ะ แล้วก็เวทนาที่สุขทุกข์ก็ซ้อนอยู่ในนั้นที่มันเกิดขึ้นในวิญญาณนั้นใช่ไหมล่ะเกิดขึ้นในตัวรู้นั้นอ่ะ คือเกิดกับตัวรู้เลยอ่ะก็จะมี สามอย่างเนี่ย จากตัวรู้คือวิญญาณใช่ไหมล่ะ ตัวสัญญาก็เกิดในนั้น สังขารก็เกิดในนั้นความปรุงแต่งแห่งจิตนั่นแหละ สังขาร ก็เกิดในนั้น เวทนาที่วิญญาณเสวยอารมณ์ก็เกิดในนั้นใช่ไหมเกิดในวิญญาณนั้น ทีนี้เนี่ยขั้นตอนแรกมันมีอยู่ประมาณนี้คือน้อยๆนี้ใช่ไหมล่ะ มี 3-4 อย่างนี้ประกอบกันอยู่นี่เป็นนามเนี่ย จากนั้นตัวสัญญา ความจำได้ใช่ไหมล่ะในตัวรู้เนี่ย สังขารความปรุงแต่งเนี่ย มันจำได้นี่แหละตัวจำได้เนี่ย ก็คือตัวปัญญานะครับ ปัญญากับสังขารเนี่ยเพราะถ้าเรียนมากมันก็จำได้มากใช่ไหมล่ะครับ เนี่ยทีเนี้ย ทำไมถึงเรียนมากล่ะครับเพราะว่าไปรู้ถ้าไม่เกิดมาแล้วถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้ใช่ไหม เรียนก็ถึงรู้ใช่ไหมล่ะรู้อะไรรู้ในบัญญัติ นั่นเอง รู้ในสิ่งทั้งปวงแต่รู้นั้นเป็นบัญญัติเรียกว่าความรู้บัญญัติชื่อขึ้นมา พอบัญญัติชื่อขึ้นมาก็ไปรู้ใช่ไหมล่ะ ไปเรียนใช่ไหมล่ะรู้ก็จำได้เรียกว่าสัญญาสังขารก็ แยกแยะ ตามเรื่องจำนั้นใช่ไหมล่ะเป็นฝ่ายใดคือขยายเนื้อความออกไปนั่นเองสัญญากับสังขารเนี่ยมันทำงานในบัญญัตินั้นนะ บัญญัติขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นบัญญัติเนี่ย เป็นตัวให้สัญญากับสังขารทำงานในวิญญาณ จึงกลายเป็นความรู้ทีนี้ถ้ารู้เฉยๆมันเป็นวิญญาณใช่ไหมล่ะ แต่รู้เรื่องนั้นน่ะรู้เรื่องนั้นรู้เรื่องนี้ กลายเป็นความรู้เป็นวิชาความรู้ขึ้นมา อย่างเราเรียนในเรื่อง พุทธศาสนาใช่ไหมล่ะเราก็รู้คำสั่งสอนของพระพุทธองค์สอนว่าอย่างไรใช่ไหมล่ะ ก็จำเอาทีนี้เรียกว่าสัญญาความจำได้นั่นเอง สังขารและความปรุงแต่งก็คือ ขยายความจากจำได้นั่นเอง ให้เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมล่ะเรียกว่ารู้เรื่องนั่นเอง ไอ้รู้เรื่องเนี่ยเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย มันเป็นของบัญญัติขึ้น จะเป็นเรื่องทางตาได้เห็นใช่ไหมเรื่องทางหูได้ยินเสียงก็ตาม เรื่องทาง จมูกเรื่องทางกลิ่นเรื่องทาง รสเรื่องทางโผฏฐัพพะหรือเรื่องนึกคิดไปต่างๆนานาก็ตาม เรื่องเหล่านี้มันยังไม่มีชื่อ แต่พอบัญญัติชื่อขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ต้องจำเอาใช่ไหมล่ะ พอจำแล้วก็ต้องขยายในเรื่องจำนั้นเลยเรียกว่า ตัวทำงานจริงๆก็คือตัวสัญญากับตัวสังขาร ขณะที่ทำงานไกลเกิดเป็นความรู้เรื่องราวเนี่ยเรียกว่าปัญญา รู้เรื่องราวในตัวปัญญานี่แหละจะเป็นตัวกำเนิดยาวออกไปทีเนี้ย เพราะว่าวิญญาณมันทำงานอยู่ตลอดใช่ไหมล่ะ สัญญาสังขารเวทนามันทำงานเกิดอยู่ตลอด ตัวเกิดตามมาก็คือตัวปัญญาคือความรู้นั่นเอง ที่บัญญัติขึ้นจากเรื่องราวต่างๆไปรู้เรื่องราวใช่ไหมล่ะ เรียกว่าตัวปัญญา ไอ้ปัญญานี่ ก็จะอย่าแบ่งเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมีฝ่ายกลางๆนะครับสองฝ่ายใหญ่ๆก็คือฝ่ายปัญญาชอบใช่ไหมกับปัญญาไม่ชอบหรือรู้ดีรู้ชั่วใช่ไหมล่ะ ในทางพระพุทธศาสนานะครับ แต่ถ้ารู้ไปทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นรู้กลางๆก็มีนะครับ แต่ทำไมถึงรู้ดีรู้ชั่วรู้กลางๆมันมีสามรู้นี่แหละ มันมีมูลฐานมาจากเวทนาใช่ไหมล่ะ ถ้ามูลฐานมาจากความสุข ก็รู้เรื่องฝ่ายดีมันทำให้สุขใช่ไหมเพราะสุขมันถึงดีใช่ไหมล่ะ ก็ไปเรียนรู้เรื่องว่าอะไรทำให้สุข เกี่ยวกับสุขทั้งหมด นั่นแหละ มันก็เลยเป็นเรื่องดีใช่ไหมล่ะรู้ดีนั่นเอง ส่วนเรื่องชั่วใช่ไหมล่ะมันก็มีมูลฐานมาจากความทุกข์ใช่ไหมล่ะที่เวทนาทุกเวทนานี่ ที่มันเกิดในใจนั่นเอง พอทุกข์มันก็ ลามไปเกี่ยวกับเรื่องความรู้ชั่วใช่ไหมล่ะ ส่วนเวทนากลางๆก็ต้องรู้ในเรื่องกลางๆยังไม่ดีไม่ชั่วนั่นแหละ มันจะมีลักษณะรู้อยู่สามรู้นี่แหละ นะครับอย่างถ้ารู้ในนอกพระพุทธศาสนาออกไปใช่ไหมล่ะจะไม่เกี่ยวกับความทุกข์ ความสุขแล้วเนี่ย มันก็รู้เรื่องราวหลายๆอย่างที่ยังไม่เกี่ยวกับสุขและทุกข์เลยอย่างพวกรู้เรื่องอะตอมเรื่องสสารและพลังงาน เรื่อง ต่างๆนะครับทั้งลึกทั้งละเอียดทั้งรู้เรื่องดวงดาวต่างๆก็ตามมานะครับ ก็ยังไม่ได้ว่าจะเป็นรู้ดีหรือรู้ชั่วหรือรู้ผิดหรือรู้ถูกนะครับ แต่มันก็เกิดจากพื้นฐานสามอย่างคือเวทนานี้เอง นะครับ เวทนาสุขทุกข์เฉยๆนี่เองจึงกลายเป็นรู้ดีรู้ชั่ว ใช่ไหมล่ะ รู้ดี เมื่อรู้ดีเกิดขึ้นก็จึงมีรู้ชั่วเพราะว่ามันเป็นหลักเปรียบเทียบ เปรียบเสมือนว่าสุขกับทุกข์เนี่ย ทั้งๆที่มันเป็นอาการของจิต แต่มันเนื่องถึงกันใช่ไหมล่ะ สิ่งที่น่าสุขมันก็เป็นอาการฝ่ายสุขขึ้นมา สิ่งมันน่าทุกข์มันก็เป็นอาการชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับแต่มันเป็นอาการของจิต เรียกว่ากริยาอาการของจิตที่เสวยอารมณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นสุขทุกข์นั้นมันเป็นของอยู่ด้วยกันติดกันนั่นเอง นะครับเฉยๆก็ติดกันนะครับมันเป็นอาการที่เกิดในจิต นะครับไม่หนีจากจิตไปไหนว่าอย่างนั้นเหรอมันติดอยู่มันเป็นอาการใช่ไหมล่ะ นั่นเอง สุขทุกข์ก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่มันเป็นแบ่งฝ่ายใช่ไหมล่ะ ฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีฝ่ายสุขกับฝ่ายทุกข์ฝ่ายเฉยๆนั่นเองนะครับ มันอยู่ที่การ แยกออกไปอย่างนั้นนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆ นะครับเรียกว่ารู้ดีรู้ชั่ว นั่นเอง แล้วก็รู้ดีก็บัญญัติใช่ไหมล่ะ รู้จากบัญญัตินั่นแหละวิญญาณจริงๆมันรู้เฉยๆแต่รู้แล้วมันไปบัญญัติก็ตามรู้ทีนี้รู้เรื่องนั้นแล้วก็มาประกอบกันเป็น เรื่องราวฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีต่างๆใช่ไหมล่ะ เรื่องราวเหล่านี้มันก็มีจริงในสมมุติบัญญัติเพราะว่ามันมีพื้นฐานมาจากเวทนาสุขทุกข์ นั่นเองนะครับ พอรู้แล้วทีเนี้ย มันจึงมีระดับของความรู้ไง ถ้ารู้ดี ก็จะรู้ว่าชั่วเป็นยังไงถ้าไม่มีชั่วดีก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเพราะมันของติดกันของเปรียบเทียบให้กัน ดูใช่ไหมล่ะ ก็อย่างมีเวทนาสุขเนี่ยพอรู้ว่าสุขจึงมีทุกข์ใช่ไหมล่ะทุกข์มีจึงรู้ว่าสุขมีนั่นเองมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นด้วยกัน อาการเหล่านี้มันก็สืบเนื่องมาให้เกิดรู้ดีรู้ชั่วใช่ไหมล่ะ ดีก็เปรียบเทียบให้รู้ได้เพราะว่ามันมีชั่วให้เห็นนั่นเอง ชั่ว ก็รู้ได้เพราะว่ามีดีนั่นเองเพราะมันมีเนื่องจากเวทนาใช่ไหมล่ะ เนี่ยถ้าเราเข้าใจไปลึกๆแล้วนั่นน่ะ ก็จะรู้ว่าดีกับชั่วเนี่ยมันเป็นของคู่กัน นะครับเป็นหลักเปรียบเทียบทีนี้มันยังมีระดับทีนี้ ระดับเข้มข้นนั่นเองนะครับเข้มข้นของความดีความชั่วนั่นเอง ความเข้มข้นของความดีความชั่วเนี่ยอย่างดีมากใช่ไหมล่ะ ก็เราก็จะบัญญัติพวกอย่างเรียนมากรู้มากใช่ไหม ก็ รู้มากก็เทียบกับรู้น้อยนั่นแหละถึงจะรู้ว่ารู้มากเป็นยังไง ดีมากก็เทียบกับดีน้อยนั่นแหละ ถึงจะมีหลักว่าดีมากเป็นยังไง เห็นไหมล่ะเพราะว่ามันของอยู่ด้วยกันเปรียบเทียบกันนั่นเอง แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ความรู้ทั้งหมดใช่ไหมเป็นของบัญญัติขึ้นมาให้เรียน พอเรียนแล้วก็รู้ เรียกว่ารู้ทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละ รู้ดีก็จะแตกต่างกันไปจนรู้ไปถึงที่สุดของความดี เห็นไหมล่ะ ที่สุดของความรู้ก็คือรู้หมด นะครับในทางพุทธศาสนาเนี่ย คือรู้ในกองทุกข์ใช่ไหมล่ะรู้ในอริยสัจสี่ ในทางพุทธศาสนานะครับ ซึ่งเป็นความรู้ที่มีขอบเขตจำกัดอยู่ที่พระพุทธองค์มาตรัส ให้รู้ในอริยสัจสี่ แต่ความรู้เหล่าอื่นนั้นนะพระพุทธองค์ก็ว่ามีมากมายจนเกินกว่าที่จะคณานับ ก็เปรียบเสมือนเม็ดทรายที่กองอยู่ใน ทะเล นั่นน่ะแต่เราหยิบขึ้นมามือเดียวนั่นน่ะคือความรู้ที่พระพุทธองค์มาสั่งสอนก็เปรียบเสมือนเม็ดทรายยิบเดียว คือท่านสอนแต่เรื่อง ให้ออกจากกองทุกข์ได้นั่นเองเพราะเรื่องอื่นนั้นนะมันยังไม่เป็นแก่นสารสาระ พระพุทธองค์ก็ไม่ได้เอามา สั่งสอนนะครับ ก็มาประกาศพระศาสนาในเรื่องที่รู้ทุกข์รู้เหตุให้ทุกข์เกิดความดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์เป็นหลัก นั่นเอง ความรู้ในทางพระพุทธศาสนาจึงมีอยู่ประมาณ 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นเองนะครับ เพื่อจะให้เรารู้ว่า ทุกข์เป็นยังไงสุขเป็นยังไงนั่นเอง ดีเป็นยังไงชั่วเป็นยังไงนั่นเอง แล้ววิธีละชั่วทำดีเป็นยังไงนั่นเอง เพราะว่าเป็นความรู้ในระดับขอบเขตของศาสนา คือ 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พระพุทธองค์มาตรัสประกาศนั่นเองเรียกว่าความรู้ใช่ไหมล่ะ รู้ดีรู้ชั่ว รู้จักละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วได้ เนี่ยนี่เราจะพูดถึงในความรู้ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ความรู้ที่สุดก็คือรู้ทั้งหมดใน 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นแหละ รู้ในพระพุทธศาสนาใช่ไหมล่ะ ทั้งหมดเลยนั่นแหละ เรียกว่ารู้แต่ระดับความรู้ของการอยู่ร่วมกันในมนุษย์เนี่ย มันไม่ได้รู้เท่ากันหมดใช่ไหมล่ะ อย่างในพระไตรปิฎกเนี่ยบางคนก็อ่านจบหมด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจำได้หมดใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนเราสอบนั่นแหละ สอบนี่หมายถึงว่าเลื่อนชั้นน่ะจากป.1 ไปเป็นป.2 เนี่ยไม่ได้หมายความว่าตอบข้อ ทุกข้อได้หมดใช่ไหมล่ะบางคนก็ได้ 50% 60% 70% ใช่ไหมแต่ก็ได้เลื่อนชั้นเหมือนกัน อันนี้แหละกรณีที่รู้ ต่างกันนะครับ พอรู้ต่างกันเนี่ย สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในความรู้นั้นน่ะมนุษย์ที่ยังมีกิเลสตัณหามานะทิฏฐิเนี่ย ถ้าหากเราไม่เข้าใจแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเกิดรู้มากรู้น้อยใช่ไหมรู้จักรู้การเปรียบเทียบแล้ว ก็เกิดเป็นมานะสำคัญตนขึ้นมาทิฏฐิความคิดความเห็นของตนขึ้นมา นั่นเองนะครับเพราะว่ามีสิ่งเปรียบเทียบนั่นเอง อย่างเปรียบเทียบง่ายๆก็คือม.4 ม.5 เนี่ยเห็นป.1 เนี่ย ก็คือเท่ากับว่าเห็นป.1 นี่ว่าโง่ถ้าแปลแล้วนะครับแปลในบัญญัติว่ารู้เนี่ย มันยังไม่ฉลาดพอนั่นเอง แต่ถ้าปริญญาเห็นป.5 หรือม.5 หรือม.6 อย่างเงี้ย ปริญญาก็มองพวกนี้มันยังโง่อยู่ใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ ทีนี้จากป.1 เนี่ยมองขึ้นไปก็โอ้ใช่ไหม เห็นม.6 อย่างเงี้ยป.1 ป.2 มองเห็นม.6 ก็รู้สึกว่าโอ้โหท่านรู้จังรู้มากจังเป็นคนเก่งจังใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ จากม.6 ไปเห็นปริญญาหรือด็อกเตอร์มองขึ้นไปเขาโอ้ท่านเหล่านั้นเก่งจังรู้มากจังใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ คือมันมีหลักเปรียบเทียบก็เหมือนสุขกับทุกข์เปรียบเทียบกันใช่ไหมดีกับชั่วเปรียบเทียบกันรู้มากกับรู้น้อยเปรียบเทียบกันนั่นเอง อันนี้เป็นลักษณะ ของรู้ในบัญญัตินะครับแล้วนำมาเปรียบเทียบกรณีเปรียบเทียบเนี่ยมันจะก่อให้เกิด มานะทิฏฐิขึ้นมาได้นั่นเองนะครับมานะทิฏฐิคือสำคัญตน ขึ้นมาใช่ไหมล่ะทิฏฐิความคิดความเห็นก็ฉลาดปราดเปรื่องต่างกันไป จึงเกิดผสมผสานกันอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าผู้ใดเข้าใจมาก แล้วเนี่ยก็จะรู้รอบทีเนี้ย รู้รอบทั้งหมดเลยก็คือความรู้เนี่ย มันเป็นของที่บัญญัติขึ้นใช่ไหมบัญญัติชื่อของสสารและพลังงานขึ้นเพื่อให้ทำความเข้าใจ ใช่ไหมล่ะ ถ้าฝ่ายดีก็อิงอาศัยจากเวทนาสุขใช่ไหมฝ่ายชั่วก็อิงอาศัย เวทนาทุกข์ แล้วก็ค่อยๆบัญญัติลามไปซึ่งฝ่ายปานกลางก็รู้ไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุดแห่งความรู้เพราะวิญญาณเนี่ยมันเป็นธาตุรู้ใช่ไหมล่ะ เวทนาตัวจำได้ สังขารสัญญาตัวจำได้เนี่ยสังขารตัวปรุงแต่งเนี่ยมันก็เกิดในตัวรู้ใช่ไหมล่ะ มันถึงรู้ปรุงแต่งก็คือรู้ในบัญญัติต่างๆขึ้นมาแล้วก็เอามาปรุงมาแต่งมาขยาย ออกไปจนไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง แต่ทีนี้ปัญญาตัวนี้นะครับมันก็เรียกว่าปัญญานะครับ ปัญญา พอปัญญาเนี่ยรู้มากจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่ารู้รอบ นะครับ รู้รอบก็คือรู้ทั้งหมด รู้ว่าสิ่งทั้งปวงเนี่ยมันคือบัญญัติขึ้นมาใช่ไหมล่ะบัญญัติขึ้นมาให้รู้เพื่อความเข้าใจเพื่อความศึกษาเพื่อความสื่อสาร ใช่ไหมล่ะ สื่อสารแม้แต่พระธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยก็บัญญัติขึ้นเพื่อความสื่อสารแล้วไปทำความเข้าใจใช่ไหมล่ะ พอเข้าใจทั้งหมดแล้วนั้นน่ะ ก็คือรู้ในทุกข์ในเหตุให้ทุกข์เกิดความดับทุกทางให้ถึงความบรรลุเข้าใจดีแล้วใช่ไหมล่ะครับ ก็คือเข้าใจว่ารู้ทั้งหมดนั้นน่ะ ปัญญาทั้งหมดนั้นน่ะมันเป็นรู้ในบัญญัติใช่ไหมล่ะ บัญญัติเฉยๆนะครับแต่การเกิดขึ้นของสสารและพลังงานเนี่ยมันมีอยู่แต่มันไม่มีชื่อนะครับ จะเป็นสัญญานี่ก็ไม่มีชื่อจริงๆแล้วนะครับ สังขารก็ไม่มีชื่อ ใช่ไหมล่ะ รู้ ก็ไม่มีชื่อเวทนาสุขทุกข์เนี่ยก็ไม่มีชื่อมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นในวิญญาณจิตวิญญาณใช่ไหมล่ะ ตากระทบรูปนี่ก็มันไม่มีชื่อตามหลักจริงๆแล้วอ่ะ วิญญาณหยั่งลงก็ไม่มีชื่อ แต่มันเป็นของประกอบกันคือสสารและพลังงานกำลังเคลื่อนไหวไปมานั่นเอง เรียกว่ามันแสดงอาการเคลื่อนไหวไปมานั่นแหละ ท่านถึงเห็นสุดยอดของความรู้คือความ ไม่บัญญัติสิ่งเหล่านี้มันไม่มีชื่อ สุดยอดของความไม่มีชื่อคือสิ่งเหล่านี้มันทนมันไม่เที่ยงนั่นเองคือตีงไปตีงมาใช่ไหมล่ะมันไม่อยู่คงที่ได้นั่นเองแล้วก็ทนสภาพเดิมไม่ได้อยู่อย่างนั้นมันถึงแปรปรวนเป็นอย่างอื่นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไม่มีใครไปควบคุมของมันได้อย่างนั้นอ่ะ สสารและพลังงานนี่มันแปรปรวนอยู่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ จากนั้นธาตุรู้เนี่ย มาบัญญัติชื่อขึ้นมาใช่ไหมล่ะ นะมาบัญญัติชื่อนับตั้งแต่บัญญัติว่าเราขึ้นมานู่นน่ะอวิชชาบัญญัตินู่นน่ะ ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราจะพูดถึงสั้นๆใกล้ๆเนี่ยก็คือ มันมีสัญญาความจำได้ใช่ไหม เนี่ยตัวหลักเลยอ่ะทีแรกก็จำน้อยๆใช่ไหมล่ะ จำได้นิดเดียวอ่ะก็อย่างเหมือนบัญญัติว่าตนนั่นน่ะก็จำได้แต่เรื่องตนทีแรกใช่ไหมล่ะ จากนั้น สังขารความปรุงแต่งมันก็เริ่มจำมากขึ้นปรุงแต่งมากขึ้นใช่ไหมล่ะ เนี่ยตัวปัญญาที่รู้ในบัญญัติมันก็มากขึ้นเรื่อยใช่ไหมล่ะ มากขึ้นเรื่อยก็กลายเป็นปัญญาทีนี้ปัญญารู้ดีรู้ชั่วรู้ บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้ทุกอย่างนั่นแหละแต่รู้ในบัญญัติทั้งปวงนะครับ รู้ในบัญญัติของสสารและพลังงานที่มันมีอยู่ในเอกภพหรืออยู่ใน จักรวาลทั้งปวงนี้ทั้งนั้นนะครับจึงพระพุทธองค์ก็บัญญัติ สสารและพลังงานนี้เป็นธาตุสี่ นะครับธาตุสี่ในส่วนที่ละเอียดพระองค์ก็ไม่ได้เป็นบัญญัติออกไปใช่ไหมล่ะแต่มันจะรวมอยู่ทั้งสี่อย่างนี้ นะครับเป็นตัวหลัก คือถ้า มันละเอียดมันก็สิ้นสุดไม่เป็นใช่ไหมล่ะจะเป็น อย่างธาตุดินอย่างเงี้ยคือส่วนที่เป็นแข็งแข็งเนี่ยเมื่อขยายไปมันจะเป็นก๊าซตัวนั้นไนโตรเจน ฟอสฟอรัสอะไรต่างๆ108,000ประการใช่ไหมล่ะ ไม่สามารถที่จะประมวลมาให้ ทำความเข้าใจได้ง่ายนั่นเอง บัญญัติธาตุทั้งปวงแล้วมันอยู่มีตัวหลักคือธาตุสี่นั่นเอง ทั้งสี่อย่างนี้มันแปรปรวนอยู่ตลอดใช่ไหมล่ะ เราไปบัญญัติในสิ่งที่แปรปรวนอยู่ตลอดนั่นน่ะ มันเลยไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมความรู้จึงไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง แต่ทีนี้เมื่อรู้รอบแล้วเนี่ย ความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดแต่มันก็เกิดจากผู้รู้นี่เองตัวสัญญาความจำได้ใช่ไหมล่ะความปรุงแต่งแห่งกายและความปรุงแต่งแห่งจิตนี่เอง เป็นตัวประกอบ กับสสารและพลังงานกับธาตุใช่ไหมล่ะ ทำให้เกิดเป็น รู้ขึ้นใช่ไหมล่ะ เนี่ย พอรู้แล้วก็ ยาวไปใช่ไหมแต่เรารู้ต้นกำเนิดของความรู้คือไปรู้บัญญัติ บัญญัติสิ่งทั้งปวงตั้งชื่อมันขึ้นว่างั้นเถอะตั้งชื่อมันขึ้นแล้วก็ไปรู้ในเรื่องนั้น ตามไปรู้ใช่ไหมล่ะองค์ประกอบต่างๆใช่ไหมล่ะทั้งฝ่าย สสารและพลังงานทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วฝ่ายบุญฝ่ายบาปฝ่ายสุขฝ่ายทุกข์ก็แล้วแต่นะครับทั้งหมดคือรู้ในบัญญัติทั้งนั้นเลย ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรู้รอบ ก็คือรู้รอบก็คือรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นคุณรู้ในบัญญัติ ต้นกำเนิดของมันเกิดจากตา กระทบรูปคืออายตนะภายในภายนอกกระทบกันวิญญาณหยั่งลงวิญญาณเดิมนี้หยั่งลงไปรับอารมณ์รู้อารมณ์เสวยอารมณ์ แล้วใช่ไหมมีสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งกายเป็น ก็จำได้ในบัญญัติใช่ไหมล่ะ ปรุงแต่งก็ปรุงแต่งในบัญญัตินั่นแหละใช่ไหมล่ะ มันก็ยาวไปนั่นเองนี่คือรู้รอบแล้วทีเนี้ย พอรู้รอบแล้วทีนี้ใช่ไหมล่ะ ในที่สุดใช่ไหม ก็จะเข้าใจตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งปวงนั้นมันไม่มีชื่อ นั่นเอง คืออย่างพอเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ อย่างพระที่ท่านจะเข้าเป็นพระอรหันต์เนี่ย คือท่านจะเพิกถอนบัญญัติทั้งปวงใช่ไหมล่ะ พอท่านรู้รอบแล้วเนี่ย ก็คือไม่ไปบัญญัตินั่นเอง แต่ก่อนที่จะไม่บัญญัตินั้นมันมีบัญญัติมาก่อนเรียกว่ารู้ใช่ไหมล่ะรู้มันก็เกิดในวิญญาณนี่เองใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นบัญญัติทั้งปวงนั้นน่ะ พระพุทธองค์ก็เคยตรัสไว้ในพระสูตรหลายพระสูตรนะที่เกี่ยวกับว่า จิตที่เข้านิพพานเนี่ยมันคือเลยบัญญัติไปแล้วไม่มีบัญญัติแล้วนะครับจะรู้ดีรู้ชั่วรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ตามนะครับ แต่จิตของพระอริยบุคคลนั้นนะ กายบัญญัติไปแล้ว คืออยู่เหนือการบัญญัติว่าอันนั้นเป็นอันนั้นอันนี้เป็นอันนี้ทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีฝ่ายชั่วไม่ชั่วก็ตามนะครับ นั่นเองเรียกว่า รู้ลึกเข้าไปแล้วจน แต่ก่อนที่จะวางบัญญัติเนี่ย ท่านก็จะรู้รอบรู้เรื่องราวต้นเหตุของความรู้แล้วใช่ไหมก็รู้จนหน่ายนั่นแหละ ท่านถึง ตอนสุดท้ายที่จิตจะเข้านิพพานส่วนใหญ่แล้วจะไปอยู่ที่อุเบกขาใช่ไหม อย่างอุเบกขาสัมโพชฌงค์อย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ เพราะทำเพื่อการแห่งการตรัสรู้นั่นนะ ก็คือเข้าไปอยู่ในอุเบกขาจากอุเบกขาแล้วนั่นน่ะ สภาวะที่จิตเฉยๆนั้นจะไปเห็นในวิปัสสนาญาณ9นั่นเอง สภาวะที่จิตนิ่งเห็นรอบทิศทางแล้วใช่ไหมล่ะ คือเห็นในอริยสัจสี่นั่นน่ะคือเห็นในปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดฝ่ายดับ แล้วก็ทั้งหมดนั้นมันเป็นบัญญัติใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ บัญญัติว่า วิชาบัญญัติฝ่ายดีใช่ไหมอวิชชาบัญญัติฝ่ายผิด นะก็บัญญัติรอบอยู่นั่นแหละเรียกว่าปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายถูกฝ่ายผิดฝ่ายดีฝ่ายชั่วฝ่ายเกิดฝ่ายดับก็ตามนะครับ นั่นน่ะ พอเห็นในลึกในวิปัสสนาญาณใช่ไหมล่ะ ก็จึงเกิดความอุเบกขาสัมโพชฌงค์เนี่ย อุเบกขาในระดับญาณนั่นน่ะ พออุเบกขาแล้วก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็เห็นในวิปัสสนาญาณ9นั่นน่ะ เห็นนามรูปเกิดดับนั่นน่ะ เห็นเกิดจนหน่ายอ่ะใน9ระดับนั่นน่ะ พอหน่ายจิตเดิมนั่นน่ะมันถึงจะวางบัญญัติใช่ไหมล่ะ พอวางปุ๊บเนี่ยบัญญัติก็ไม่มีแล้วเพราะว่ารู้หมดแล้วใช่ไหมล่ะ วางรู้แล้วอ่ะ บัญญัติมันอยู่กับรู้ใช่ไหมล่ะ พอวางรู้บัญญัติก็ไม่ตั้งอยู่ รู้ก็ไม่ตั้งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเรื่องวิญญาณนั่นน่ะตัวรู้นั่นน่ะ พอวางหมดนั่นน่ะ มันก็เกิดไม่เกิดผัสสะใช่ไหมล่ะสภาวะต่างๆไม่มีบัญญัติอ่ะ แล้วคลายกันออกนั่นเองหรือออกจาก การผัสสะนั่นเอง พอรู้ออกก็หลุดพ้นทีเนี้ย กรณีที่หลุดพ้นเนี่ยเราพออนุมานตามคำสั่งสอนพุทธองค์ได้ว่าอยู่เหนือบัญญัติ ใช่ไหมล่ะ คือไม่มีบัญญัติแล้วอ่ะ คือออกจากบัญญัติว่าอันนั้นดีอันนี้ชั่วอันนั้นเป็นทุกข์เหตุให้ทุกข์เกิดนี่เป็นความดับทุกข์มันกลายไปแล้ว คือเหลือแต่จิตอะ เหลือแต่จิตว่างๆเลยไม่มีรู้ว่านั่นนี่มันดับรู้ไปเลยดับวิญญาณไปแล้ว นั่นเองเหลือแต่จิตเฉยๆนั่นเองสิ่งที่ประทับอยู่ในจิตนั้นนะมีอยู่3อย่าง ตามที่ ในพระนาคเสนตอบ พญามิลินนั้นน่ะ คือมันจะเหลือประทับอยู่แค่ สังขารทั้งปวงใช่ไหมล่ะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันจะประทับอยู่ใน จิตเดิมนั้นอ่ะ พญา มิลินก็ถามว่ามันประทับอยู่ยังไง พระนาคเสนก็ตอบว่าเปรียบเสมือนเราจุดแสงขึ้นในห้องมืดเนี่ย แล้วเราก็เขียน อะไรลงไปในกลางห้องนั้นนะ พอดับ แสงเทียนมันดับลงใช่ไหมล่ะ จิตมันก็ยังจำสภาวะนั้นได้อยู่ในห้องนั้นใช่ไหมล่ะคืออนิจจังทุกขังอนัตตาของสังขารทั้งปวงนั่นเอง อันนี้ทางสำนักบรรยายเป็นความรู้รอบตัวนะครับไม่ได้เอา หมวดหมู่ใดมาเป็นหลักอ้างอิง 100% เพราะฉะนั้นอาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษารวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัด สวัสดีครับ